เกือบจะครบ1สัปดาห์เต็มแล้วนะคะที่ได้เห็นความพยายามก่อกบฏในรัสเซียโดยผู้นำของกลุ่มวากเนอร์ซึ่งขณะนี้ก็มีรายงานว่าไปพลัดถิ่นอยู่ที่เบลารุสก็เริ่มมีข้อสังเกตและมีกระแสเข้ามาแล้วนะคะว่าน่าจะมีคนที่เข้ามาแทนที่เขาแล้วก็คือกองกำลัง TikTok ซึ่งนำโดยคาดิรอฟ คาลิชอฟนะคะรามซาน คาลิชอฟทำไมเขาถึงได้ฉายานี้และกองกำลังที่ว่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมาทำความรู้จักกันค่ะ รามซาน คาดิรอฟเป็นผู้นำกลุ่มเชเชนเขาออกมาแสดงตัวว่าพร้อมที่จะออกรบเพื่อวลาดิเมียร์ปูตินหลังจากการก่อกบฏที่ล้มเหลวในรัสเซียโดยกลุ่มวากเนอร์ซึ่งนำโดยเยฟเกนี พริโกชิน คาดิรอฟพยายามแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเขากับปูติน ไม่นานมานี้ได้โพสต์ภาพเซลฟี่กับประธานาธิบดีรัสเซีย ผ่านทางเทเลแกรมของเขาและบรรยายถึงการพบกัน ท่าทีที่ชัดเจนขึ้นในการสนับสนุนกองทัพของรัสเซีย เห็นได้จากคลิปวิดีโอบนเทเลแกรมขณะที่กลุ่มเชเชนกำลังลาดตระเวนสวมชุดลายพรางและถืออาวุธปืนกล เป็นสัญญาณว่าบทบาทของนักรบกลุ่มนี้จะขึ้นมาแทนที่วากเนอร์ซึ่งเป็นกองทัพคู่แข่ง ซึ่งคาดิรอฟและพริโกชินเคยตอบโต้กันผ่านโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยครั้งนะคะล่าสุดมีการกล่าวหาว่าพริโกชินเป็นคนทรยศที่ชั่วช้า คาดิรอฟปกครองเชชเนียหลังจากพ่อของเขาถูกลอบสังหารและทำการย้ายขั้วในสงครามเชเชน กลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของปูติน อีกด้านสถานการณ์ในดินแดนเชชเนียก็ถูกตั้งคำถามถึงสิทธิมนุษยชนจากการข่มขู่และทรมานฝ่ายตรงข้ามที่วิจารณ์คาดิรอฟ กองทัพเชเชนเป็นหนึ่งในแนวหน้าของสงครามยูเครน มีการนำเครื่องบินรบไปประจำการในยูเครนนับตั้งแต่ปฏิบัติการเริ่มขึ้นเมื่อปีที่แล้วกลุ่มเชเชนถูกเรียกว่ากองกำลัง TikTok เนื่องจากมีภาพปรากฏทางโซเชียลมีเดียมากกว่าความสำเร็จในสนามรบ จนเกิดคำถามว่ากลุ่มนักรบเชเชนจะสามารถให้การสนับสนุนกองทัพรัสเซียได้เท่ากับกลุ่มวากเนอร์หรือไม่อเล็กซ์ คอกชารอฟนักวิเคราะห์ประเมินว่ากองกำลังเชเชนนำเสนอภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งมากเดินสวนสนามพร้อมกับถืออาวุธยุทโธปกรณ์ในสนามรบแต่ก็ยัง มีความสงสัยถึงความสำเร็จในการอยู่แนวหน้าของสงครามนะคะซึ่งมักจะปรากฏหลังจากรัสเซียยึดพื้นที่ได้แล้วต่างจากวากเนอร์ที่สามารถบุกยึดปักหลักสู้กับกองทัพยูเครนที่เมืองบักมุดได้อย่างยาวนาน ในทางตรงกันข้ามค่ะกลุ่มเชเชนสูญเสียกำลังพลอย่างมากหลังจากสงครามได้ไม่นาน มีการประเมินท่าทีคาดิรอฟว่ากำลังทำเพื่อความอยู่รอดถึงส่งกองกำลังเพื่อแสดงถึงการปกป้องผู้นำรัสเซียเนื่องจากต้องพึ่งพาการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลรัสเซียและต้องการรักษาอำนาจค่ะ
Como se.